สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมด้อนสายบอร์ดและวันนี้เราก็จะมาสอนท่า
วัน fakie ollie ครับ หลักการการวางเท้าคือ หลักการการวางเท้า วางเท้าหลังเหมือน ollie เลยครับ วางเหมือน ollie ทุกอย่างครับแค่ขยับเท้าหน้าแถบเท้าหน้าให้มันเหลือประมาณนี้ ถ้าทุกคนวางประมาณนี้ก็ขยับลงมานิดเดียวพอนะครับ นะแล้วก็เวลาแป๊ก ก็ถีบไปด้านหลังครับ ถีบไปอย่างนี้ ย้ำว่าถีบไปด้านหลังนะครับ นะ ย้ำว่าถีบไปด้านหลังเท้าหน้าปาดกระชากครับปาดแบบกระชากแผ่นออกไปเลยครับ แบบสมมติแผ่นมันไหลอย่างนี้ไหมทุกคนปาดกระชากให้มันดันไปข้างหน้าครับมันจะสวย ครับแล้วเดี๋ยวจะบอกที่อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าจะเล่นให้ดูก่อน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ fakie ollie ครับ แล้วก็ trick อีก trick หนึ่งคือการ ที่ เราปาดปุ๊บแล้วมันจะให้ออกนินจาอย่างเงี้ยแบบออกนินจาสวยๆเลยนะครับ เราต้องปาดเยอะๆครับแบบปาดแบบกระชากไปเลยอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ยกขาหลังสูงๆครับ แล้ว ก็ อีกปัญหาหนึ่ง พูดไม่ออกแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือ การที่เรา ปุ๊บ ollie ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบ ยังไงอะ ollie fakie ollie นะครับเป็นแบบ อะไรบ้างนะนู่นบ้างอ๋อแล้วก็เท้าหลังหลุดแบบ ollie ปุ๊บ fakie ollie ปุ๊บแล้วเท้าหลังมันหลุดครับ เราก็ จะบอกว่า คุณเนี่ยคุณแค่ back ลงไปครับคุณไม่ได้ถีบไปด้านหลังคุณแค่ back ลงไปอย่างนี้ไม่ได้ถีบแบบอย่างเงี้ยคุณแค่ back ลงไปอย่างนี้ไม่ได้ถีบ ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ปาดแล้วไม่สวยนะหรือว่าลอยนิดเดียวคือทุกคน back เบาครับเหมือน ollie ทุกอย่างเลยครับแต่แค่เปลี่ยนจากก้านธรรมดาเป็น fakie แล้วก็ถีบไว้ด้านหลังครับ แล้วก็ ทุกคนปาดแล้วเท้าหน้าหลุดคือทุกคนปาดน้อยอ่ะเอ้ยปาดแรง หรือว่าโน้ตไม่มีไม่รู้ไม่ก็ grip tape กาก หยอกหยอก ครับที่ปาดเท้าหน้าหลุดคือทุกคนวางใกล้เกินเพราะ fakie เนี่ยมันจะเป็นท่าที่มันดูดเท้าครับ ท่าที่ดูดเท้า ถ้าเราทำการ back ไปอย่างเงี้ยมันจะดูดเท้าขึ้นมาทันที back กับ back ถีบไปด้านหลังครับ back ถีบไปด้านหลังมันจะดูดขึ้นมาโดยทันที ครับปาดนิดเดียวพอ ครับจะเป็นอย่างเงี้ยครับ แบบ นี่ใช่อย่างนี้ นั่นแหละครับ คือการ fakie ollie ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub
Subscribe
ให้ด้วย
อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ บ๊ายบาย